คนตาบอดคบได้ คนใจบอดคบไม่ได้ คนดีอยู่ที่เรานี่แหละ ถ้าเราไม่ดีแล้ว เราจะอยู่ที่ไหนกับใคร มันก็ไม่ดีทั้งนั้น บาตรรั่วเพราะสนิมกัดกร่อนฉันใด คนปล่อยให้กิเลสตัณหาตั้งบ้านเรือนอยู่ในใจได้ ก็ต้องทุกข์อยู่เช่นนั้นเหมือนกัน สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน มั่นคงที่แน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลาด จากกันไปในที่สุด ทำบุญกับพระที่ไหนๆ ก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้าน พ่อแม่เรานี่แหละ อย่ามองข้ามท่านไป